ห้องสมุดนะคะก็จะเป็นแหล่งที่เป็นศูนย์รวมแห่งการเรียนรู้นะคะของชุมชนแล้วก็คนทั่วๆไปนะคะแต่ว่าห้องสมุดทั่วๆไปเนี่ยค่ะบางทีนะคะคนตาบอดอาจจะเข้าไม่ถึงตรงนี้นะคะเพราะว่าด้วยการที่ว่าก็มองไม่เห็นเพราะฉะนั้นเลยต้องมีห้องสมุดคนตาบอดแห่งชาติตรงนี้นะคะเพื่อจะเป็นที่ช่วยในเรื่องของการให้ความรู้แล้วก็เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ให้สำหรับคนตาบอดนะคะ ในส่วนของหน้าที่บรรณารักษ์นะคะที่จะมีส่วนช่วยคนตาบอดนะคะก็คือในเรื่องของการส่งเสริมการอ่านให้เขานะคะคือเราเป็นคนที่จะต้องรู้หนังสือใช่ไหมรู้จักหนังสือเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องแนะนำเขาว่าหนังสืออันนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยคือการส่งเสริมการอ่านให้เขาอะค่ะเพื่อจะได้ให้เขาเนี่ยสามารถดำเนินชีวิตได้เหมือนคนปกติทั่วไป